รู้หรือไม่เดินทางรถไฟ เอาสัมภาระแบบไหนไปได้บ้าง ผู้โดยสารโปรดทราบการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท ขอแจ้งกำหนดการนำสัมภาระติดตัวในการเดินทางดังนี้ หนึ่ง ขนาดของสัมภาระต้องมีขนาดไม่เกิน ด้านละ ห้าสิบ เซนติเมตร สอง น้ำหนักสัมภาระจะกำหนดตามชั้นโดยสารได้แก่ ผู้โดยสารชั้นหนึ่งสามารถขนสัมภาระได้ไม่เกินท่านละ ห้าสิบ กิโลกรัม ผู้โดยสารชั้นสองสามารถขนสัมภาระได้ไม่เกินท่านละ สี่สิบ กิโลกรัม ผู้โดยสารชั้นสามสามารถขนสัมภาระได้ไม่เกินท่านละ สามสิบ กิโลกรัม สาม สัมภาระที่ไม่อนุญาตให้นำขึ้นได้แก่ วัตถุไวไฟ สัมภาระมีกลิ่นหรือเป็นที่รังเกียจ สัมภาระที่มีโอกาสสร้างความเสียหายให้แก่รถไฟ ท่านผู้โดยสารที่มีสัมภาระที่นอกเหนือจากเกณฑ์ดังกล่าวสามารถติดต่อเพื่อชำระค่าธรรมเนียม สัมภาระเพิ่มเติม และค่าธรรมเนียมพิเศษได้ที่สถานีรถไฟก่อนออกเดินทาง ทั้งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยหวังว่าผู้โดยสารทุกท่านจะได้รับความสะดวกสูงสุด จากการเดินทางกับกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม